อ่ะพูดถึงเรื่องโปรเจกต์ก่อนที่จะไปกับแฟนที่จีนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม เออเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะช่วงตุลานี้ครับจะมีเอ่องานที่จะไปที่จีนหนานหนิงกับแปนนะครับก็ ไม่ได้ไปมาเอ่อไม่ได้ไปทำงานมาตั้งแต่ ก่อนโควิดแล้วเป็นการกลับไปครั้งทำงานครั้งแรกในรอบหลายปีครับตื่นเต้นนะครับทำตัวไม่ถูกครับทำวีซ่าทำไปงงไปครับไม่ได้ไปนานฮะ
มันเป็นงานรูปแบบไหนอะมีน
ก็ที่ผมเห็น scope งานเนี่ยก็จะมีทั้งการ มีมีมี fan meeting ด้วยมีเจอแฟนๆด้วยแล้วก็จะมีกิจกรรมแบบไป ท่องเที่ยวร่วมกับแฟนคลับด้วยครับผมเป็นการใช้เวลา เหมือนเหมือนไปประมาณสองถึงสามวันเลยนะ ใช่ครับคิดว่าน่าจะสนุกครับ
แฟนๆดีใจเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เห็น moment แบบนี้มามาพัก
ขอบคุณนะฮะตื่นเต้นเหมือนกันครับ
มีนแฟนยังคงทำงานด้วยกันอยู่นะ
<laughs> คือคือ จริงๆอ่ะมีนกับแฟนก็ยังเจอกันยังทำงานด้วยกันมีโอกาสได้แบบ join project กันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วฮะอืมเราเรามองว่า สุดท้ายแล้ว งานแบบซีรีส์ก็ส่วนหนึ่งอะนะที่แบบมันอาจจะผ่านมานานอะไรเงี้ยแต่คนก็ยังจำได้ขอบคุณทุกคนมากเลย <laughs> ล่าสุดมีน้องคนหนึ่งทักว่าพี่หนูดูซีรีส์พี่ด้วยน้องอายุสิบแปดผมถามดูตอนไหนบังเอิญรักดูตอนสิบขวบ
มีมีสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึง
เจ็บมาก เจ็บมาก
เลือกคู่เราทั้งที่มันก็
มีหลากหลาย
ผ่านมานานแล้ว
อืม ก็ ในมุมมองของผมนะผมคิดว่าณณยุคณยุคนั้นที่เราที่เราเล่นกับพี่แปนเล่นกับพี่แปนอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบอาจจะ อาจจะ มี มีคนที่แบบเติบโตจากซีรีส์วายน้อยในช่วงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยเป็นโอกาสของเราเนาะแล้วก็ด้วยบทด้วยด้วย character ด้วย ความสัมพันธ์ของมีนกับแปนที่แบบก็เป็นอย่างเงี้ย ก็ล่าสุดคุยกันกับแปนอ่ะแล้วก็ยัง คุยกันแล้วก็เออ เรายังนิสัยเหมือนเดิมกันตั้งแต่สมัยที่แบบรู้จักกันแรกๆเลยอะไรเงี้ยอืมมันก็เลยอาจจะเป็น part นี้ที่ทำให้เราแบบสนุกด้วยกันมาได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อืมเขา
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบก็ ติดตามแล้วก็ คอยแบบ support ช่วยเหลือให้โอกาสติดตามงานของเรา support งานของเรามาตลอดจนถึงทุกวันนี้เหมือนกัน
อืมแสดงว่ายังเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ยังเป็นหายใจอยู่
แถว
<laughs>
หายใจดูต้องพบหมอ
สูตรหน่อยสูตรหน่อยสูตรลึกๆหน่อย
เออ
มีนอกจากจีนแล้วมีที่อื่นด้วยไหมอะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ยังมีมีมี plan ที่จีนที่เดียว
จริงๆเราจะกบงานประมาณไหนที่ต้องเป็นแบบ เป็นแฟนมีตหรือว่าเป็นแบบยังไง
คือที่ที่อ่านในสัญญาที่คุยกันแล้วกันนะครับก็จะเป็นเป็นแผนว่าจะมีโอกาสได้เจอแฟนๆแบบใกล้ชิดก่อนอาจจะเป็นไปแบบ เจอการไปเที่ยวไปทำกิจกรรมร่วมกันก่อน part หนึ่งแล้วก็จะมี part หนึ่งที่เป็นโชว์ fan meeting อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เตรียมโชว์กันอยู่
อืมแต่หลายคนก็มองว่า จากไม่ได้ทำงานด้วยกันแต่รู้สึกว่าไม่อยากรับงานคู่แล้วแต่ทำไมเรารู้สึกว่าเฮ้ยก็อยากจะไปเจอแฟนๆอยากจะไปด้วยกัน
คือจริงๆให้ย้อนกลับไปในในแบบช่วงก่อนหน้านี้เลยอะเราเราแค่ แค่ เคยมีเหตุการณ์แล้วกันเคยมีตอนนั้นที่ที่เราแจ้งว่าแบบเออเรา
อ่ะ
เราก็ ปฏิเสธซีรีส์วายไปหลายเรื่องแล้วเราคิดว่าคงไม่ได้มีโอกาสกลับไปเล่นซีรีส์วายแล้วแต่ว่างานที่เป็นแบบ part project กับแบรนด์หรือว่างานในวงการบันเทิงอื่นๆอ่ะเรารู้สึกว่าถ้ามีคน
อันนี้ได้
support เรารักเราในตัวตนของเรากับตัวตนของแฟนที่จะร่วมงานกันนะเราก็ไม่ติดกับประเด็นนี้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราว่าถ้าคนยัง ยัง support เราอยู่อ่ะก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะปฏิเสธ ความรักเหล่านั้นนะ
ครั้งนี้ feedback เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะตื่นเต้นนะแล้วก็มีพี่ๆคนไทยหลายคนก็มาถามว่าแบบว่า ต้องตามไปไหมเนี่ย <laughs> ต้องไปนะฮะสนุกนะครับ
เออ จริงๆอยากจัดจัด reunion มั้ย
<laughs> ขำอะไรอ่ะ <laughs> อะไรนะครับอะไรนะ
จริงๆเราจัดจัด reunion นะ
reunion เหรอโอ้โหต้องเป็นรวมแก๊งนะตอนนี้ทุกคนก็แยกย้ายไปเติบโตครับก็ มีโอกาสได้เจอกันบ้าง ถ้ามันมีโอกาสก็ก็ก็ยินดีฮะยินดีมากคิดคิดว่าคงมีแฟนๆรอ
อย่างที่มีเสียดายไหมเพราะว่าในพี่นาคสามมันเริ่มจุติ
พี่นักสี่ใช่
ในเออสี่แล้วอยู่ดีเขาก็ไปเลย
<laughs> สู่ขิต
เออ
สู่ขิตไปแล้วตอนแรกแฟนก็มาถามพี่ไหมว่ายังไงพี่ภาคนี้ผมจะได้กลับมาไหม
เออเออเออ
ครับก็ เอ่อพี่นาคก็บ๊ายบายไปก่อนแต่เดี๋ยวโปรเจกต์หน้าอาจจะมีก็ได้นะใช่ไหม
กำเนิดใหม่อีกเหรอ
แต่แต่ต้องเป็นโปรเจกต์อื่นแหละเพราะพี่นาคเขาแบบไปสู่สุคติแล้ว
ทีมแบบทีมซัพพอร์ตก้อยต่างๆตอนนี้เขาก็ไปเขาไปเดินเขาอะไรกันมา
ใช่ใช่
เดินป่าเป็นไงบ้างเขากลับสภาพกลับมายังไง
เยิน เขาเขาเขาชอบเขาสนุกนะแต่ว่าเขาโดนตัว
อ่ะ
แมลงอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไร คุ้นชื่อนี้นะ กัดเยอะเหมือนกันเป็นแบบเป็นตุ่มตามขาตามแขนอะไรเงี้ย
ทริปนี้เราได้เห็นคุณท็อปเข้าไปด้วย
ใช่
เออมันก็ยังคงมี moment ตามเชียร์เหมือนกัน
<laughs> ผมก็ก็ดีครับผมจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวเขาจากกลุ่มแฟนคลับที่แอบถ่ายมาบนป่า
เออ
เออ
เราก็ทีม support เหมือนกันนะคะทีมรู้หรือว่ายังไงคะ
เออผมขอเป็นเอ่อคนแอบมองอยู่ห่างๆแล้วกันผมไม่ยุ่งกับความสัมพันธ์นี้แล้วกันนะ
เออ
เราไปเจอเขาด้วยนี่ว่าใช่ไหมที่เปิดผับ
ก็รู้จักกันอยู่แล้วใช่รู้จักกัน อืม
เรานี่สายเชียร์ไหมคะคู่นี้
หรือใจฮอป
<laughs> เป็นเป็นสายแกล้งมากกว่าชอบชอบแกล้งชอบชอบ
อ่า
คือพี่ท็อปก็น่ารักครับพี่ท็อปก็เป็นคนที่แบบ แกก็ เราได้ไหมวะ
พูดมาก่อนเดี๋ยวพี่
คือ
เอาเลยเอาเลย
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะแกก็พูดตั้งแต่สมัยผมผมเล่นธี่หยดกับแกแล้วว่าแกแบบ
เออ ค่ะ
แกปลื้มอะไรอย่างเงี้ยเออแกปลื้มแกพูดตั้งแต่สมัยเล่นธี่หยดด้วยกัน แล้วก็พอผ่านมาก็ ก็ก็เห็นว่าเขาก็พัฒนาเรารู้จักกันสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะอืม
ตอนนั้นที่บอกว่าแกปลื้มแล้วเราด้วยความที่เป็นรู้จักทั้งสองฝ่าย
อืม
เราทำยังไงเลิกรักหรือว่า
เราก็แซวแหละเราก็เราก็แบบว่าเออได้เดี๋ยววันไหนผมชวนเดี๋ยววันไหนผมแบบสร้างสถานการณ์ให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เพราะว่าละครสื่อตอนนี้
แต่สร้าง แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันเราเราทำเพราะว่ามันเป็นเรื่องเป็นเรื่องแบบ ตลกขบขันแซวกันมากกว่า แต่ว่าสุดท้ายเขาจะตัดสินใจยังไงก็เป็นเป็นเรื่องของเขาดีกว่า
มีลุ้นไหมคะ ในบรรดาในที่เราสายตาเรามอง
ชิวๆผมชิวๆผมผมผมไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วกัน ผมไม่ได้ไปลุ้นอะไรกับเขานะฮะก็ แต่ว่าก็เข้าใจได้ว่าภาพที่ออกมา อ่าเหมือนวันนั้นอ่ะที่เขาไปงานแล้วเขาไปเจอกันนะที่ผมผมผมก็อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะผมผมนั่งอยู่ก็คุยกันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
คุยกันเรื่องธรรมดาทั่วไป แต่ว่าพอชาวชาว
ภาพมันออก
ชาวติ๊กชาว TikTok ตัดออกมาก็ฮอปดีเหมือนกันนะฮะ
ในผับใช่ไหมเราเปิดผับ
เออหน้างานก็คุยกันธรรมดาทั่วไปสารทุกข์สุขดิบนะครับ
ดูมีใครเกิดพิเศษไหมคะ
ก็น่าจะเป็นเพื่อนๆที่เขินเป็นพิเศษ
อ๋อเหรอ
อ่ะสำหรับมีนเองมีนเห็นภาพนั้นมีนเขินไหมหรือว่ามีนแบบ
เออตอนตอนผมอยู่หน้างานผมไม่ค่อยเขินแต่ว่าพอผมไปเห็นในแอปในคลิปที่แคปมาอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ที่แคปมาที่โพสต์
เออเออ
เออ ตอนเรานั่งอยู่ตรงนั้นเรายังไม่ขนาดนี้เลยเนี่ย
เออชาวเน็ตท่านหนึ่งเลยชาวเน็ตท่านหนึ่งเลย
เออ
ชาวเน็ตเขาแบบใส่ฟิลเตอร์ให้แล้วมันแบบเลิศเนาะ
น่ารักเนาะเออ
น่ารักเนาะเออ
เขาเชียร์เขาจิ้นมากคนต่อไป
ในเน็ตอะเนาะ
เออ
ใช่ไหม
เออ
อืมเลิศอะก็
เออเลิศอ่ะ
เลิศชอบอะสนุกดี
เลิศเลยล่ะ
เลิศมันเลิศเลยล่ะนะ
ก็คือต้องรอติดตามไป
เออ ก็เราติดตามนะผมขอไม่ออกความคิดเห็นอะไรดีกว่า
เออ อ่า
เสร็จ